นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงร้านที่1แล้วนะคะคุณแม่ก็กำลังสั่งน้ำสั่งอาหารมาทานนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะรอน้องดีไซน์นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารแล้วก็รอดีไซน์กันค่ะ นี่นะคะ แล้วน้องเกลลี่นะคะ ก็เข้าไปเล่นทรายตรงนู้นนะคะร้านนี้เขามีกองทรายให้เล่นด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เคยมาประมาณ 3-4 รอบแล้วนะคะ ทุกคนโอ้ของเล่นเยอะเลยนะนู่นนะคะ เกลลี่ใส่ชุดดำๆนะคะ เสื้อสีดำขาวนะคะ ตรงนั้นนะ เล่นทรายอีกแล้ว นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็สั่งนี่เลยนะคะ เป็น ปลานะคะ นี่อันนี้เป็นปลานะคะทุกคน ฟิช อร่อยไหมคะพี่ไม้ ตอนนี้เรารอเกลลี่นะเกลลี่ยังไม่มากินนะคะคุณแม่สั่งนักเก็ตให้น้องเกลลี่นะคะ นี่ นี่ค่ะเกลลี่ตอนนี้ดีไซน์มาหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะดีไซน์มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่าย MV กันนะคะทุกคน นี่ อร่อยไหมคะเกลลี่ <laughs> นี่นะคะจะหมดแล้วนะโอ้โห กินเสร็จเราจะไปทำอะไรกันต่อคะ
ถ่าย MV
ถ่าย MV นะคะเป็นเวอร์ชั่นของน้องดีไซน์กับเกลลี่นะคะลงในช่องดีไซน์เรคคอร์ดนะคะทุกคน นี่นะคะตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะเรากำลังจะมาเปลี่ยนกางเกงกันเพื่อที่จะใส่กางเกงยีนขาสั้นนะคะ ไปเกลลี่ไปเปลี่ยนเลย
ไปเลย
นี่นะคะทุกคนเราก็จะแต่งหน้าน้องเกลลี่นะคะแล้วก็ให้ไปถ่าย MV กับน้องดีไซน์นะคะเราเปลี่ยนกางเกงมาแล้วเนาะเป็นกางเกงขาสั้นแล้วนะคะตอนนี้ก็ทาแป้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทาแก้มกันค่ะเป็นสีส้มนะคะทุกคนสีส้มทุก MV นะคะ <laughs> นี่นะคะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอาปากแดงๆก็พอแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ MV นะคะในช่อง ดีไซน์เรคคอร์ดนะคะทุกคน อันนี้เป็นฉากนอน ต่อนี่นะ แบบนี้หนูก็ act ไปมองอะไรไปยิ้มไปโอเค <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้มาถึงฉากรวมแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันเลย
สวย
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย
ความลำบากนะคะ <laughs> แม่กุ้งลงทุนมากนะทุกคนเพลงนี้
ไว้เลย
สวย
ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้น ที่ฉัน
นี่นะคะ ทุกคนใกล้จะจบแล้วนะคะ
ที่เดียวกันไหม
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เกลลี่กับน้องดีไซน์ด้วยการกดไลค์ด้วยนะ
เหมือนที่
ต่อไปนะคะฉากนั่งค่ะทุกคนนี่
เตรียมนะ เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ก็จะมีคนอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเรานั่งห่างกันนะคะ เราไม่ได้ไปใกล้ชิดกับผู้คนมากมายนะคะ นี่โซนเราก็จะมีแค่เรานะคะ ตรงนี้นะ
ด้วย โดนดาว
นี่นะคะ MV นี้มีฉากเล่นสนุกๆด้วยนะทุกคน อย่าลืมไปติดตามดูกันนะคะ นี่ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะ รุ่นจิ๋วของเรา ต่อไปค่ะฉากดีไซน์นะคะแกว่งชิงช้าแกว่งชิงช้าให้พี่เกลลี่นะ โอ้ ขอมุมนี้